สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้จะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์ในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธ์ได้พูดคุยกันในครั้งก่อนๆครับก่อนที่จะถึงตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าในเรื่องของชู้ฟ้อง,ชู้ได้ไหมคะทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้ทนายวีรยุทธ์จะต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าทนายวีรยุทธ์เนี่ยได้ลบนะครับวิดีโอในเรื่องของเช่าซื้อบัตรเครดิตนะครับและก็การคืน ค่าส่วนต่างนะครับในเรื่องของผิดสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นะครับหรืออย่างกรณีใดที่ไม่ต้องรับผิดค่าส่วนต่างนะครับทนายวีรยุทธ์ได้ลบคลิปวิดีโอดังกล่าวไปจำนวนประมาณเกือบสิบกว่าคลิปนะครับ ซึ่งหากท่านไปค้นหาใน YouTube ย้อนหลังเนี่ยก็อาจจะไม่เจอคลิปพวกนั้นนะครับทำไมต้องลบนะครับคำตอบก็คือ เนื่องจากมีคนในส่วนของ คดีบัตรเครดิตคดีเช่าซื้อรถยนต์เนี่ย แล้วคดีที่เกี่ยวกับหนี้สินเนี่ยเป็นจำนวนมากโทรมาหาทนายวีรยุทธ์นะครับซึ่งทำให้ทนายวีรยุทธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะมีเวลาตอบคดีอื่นๆได้นะครับจะต้องให้โอกาสหรือให้คำปรึกษากับคนอื่นๆบ้างในส่วนของคดีอื่นนะครับซึ่งถ้าหากเรามามัวตอบกับคดีเช่าซื้อเรื่องพวกนี้ซ้ำๆไปซ้ำมาทั้งๆที่เป็นหนี้คุณก็ต้องไปชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับคุณจะมาบอกว่าคุณไม่ต้องรับผิดนู้นนี้ไม่มีตังค์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ คุณก็จะต้องไปชำระหนี้ให้กับเขานะครับ คือมันไม่มีประเด็นอะไรหรอกเรื่องผู้เช่าซื้อเนี่ยมันก็มีประเด็นแต่เพียงว่าคุณจะต้องรับผิดชำระค่าเช่าซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองซึ่งความจริง คุณคืนรถเข้าไปหรือคุณไม่คืนรถคุณก็ต้องรับผิดเพราะคุณทำสัญญาเช่าซื้อคุณไม่ผ่อนต่อนะครับอันนั้นเราไปว่ากันตรงนู้นนะครับแล้วก็มาอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องโซนของวันนี้ที่ต้องพูดนะครับก็คือ อ่าเนื่องจากว่าทนายวีรยุทธ์เนี่ยได้ในช่อง YouTube เนี่ยก็มีผู้ติดตามประมาณ ห้าหมื่น กว่าครั้งนะครับและมี อ่าไม่ใช่มีผู้ชมทาง YouTube เนี่ยมีประมาณ ห้าหมื่น กว่าครั้งแล้วนะตอนนี้แต่ว่ามีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับ ซึ่ง ก็ขอขอบคุณแฟนคลับเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้การติดตามนะครับและกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลให้ช่องของทนายวีรยุทธ์เนี่ยได้ครบ หนึ่งพัน คนก็จะมีสิทธิทาง YouTube ก็คือ หนึ่ง สามารถ ถ่ายทอดสดทางวิดีโอ YouTube ได้นะครับแล้วก็สามารถโพสต์ภาพใน YouTube ได้นะครับซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้คำปรึกษาอีกทางหนึ่งนะครับต่อมาครับวันนี้นะครับเข้าเรื่องเลยครับตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับชู้ฟ้อง,ชู้ได้ไหมคะก็คือคำถามจากแฟนคลับในช่วงนี้นะครับมีมาเป็นจำนวนมากก็คือหนูอยู่กินกับสามีมาสิบปีไม่จดทะเบียนสมรสต่อมาสามีไปอยู่กินกับหญิงอื่นหนูจะฟ้องชู้ได้ไหมคะนะครับ คำตอบก็คือนะครับไม่ว่าท่านนะครับจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับสามีของท่านมาเป็นเวลาหลายสิบปีนานเท่าใดก็ตามนะครับแต่หากถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับมีลูกด้วยกันนะครับมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปฟ้อง ชู้ได้นะครับหากว่าสามีเนี่ยไปคบชู้นะครับในทางกลับกันนะครับหากชู้นะมาฟ้องเราทั้งๆที่ชู้เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับต่างฝ่ายก็ต่างก็เป็นชู้ซึ่งกันและกันนะครับมันก็ไม่สามารถฟ้องซึ่งกันและกันได้นะครับ ยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือหาก ตัวของสามีเนี่ย ได้ไปจดทะเบียนสมรสกับชู้นะครับ ก็ทำให้ชู้เนี่ยไม่สามารถที่จะ หมายความว่าตัวสามีเนี่ยไปจดทะเบียนกับชู้นะครับก็ทำให้ชู้เนี่ยสามารถที่จะมาฟ้องภรรยาเก่าที่อยู่กันมาเป็นสิบปีได้นะครับฉะนั้นนะครับตามกฎหมายแล้วในเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับห้านะครับในเรื่องของครอบครัวก็คุ้มครองเฉพาะคนที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับเพราะในตัวบทของมาตราหนึ่งห้าสองสามก็บอกว่าเมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากันเพราะเหตุตามหนึ่งห้าหนึ่งหกวงเล็บหนึ่งก็คือเหตุมีชู้นะครับภรรยามีสิทธิ์เรียกรับทดแทนจาก สามีหรือ ภรรยาและจากผู้ซึ่งได้รับการอุปการะเลี้ยงดูย่อมซึ่งเป็นเหตุแห่งการหย่านั้นนะครับในมาตราหนึ่งห้าสองสามเขาวางหลักนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าต้องมีการหย่าแสดงว่าก่อนก่อนหย่ามันต้องมีการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับอันนี้ก็จบลงในเพียงเท่านี้แต่ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ก็แฟนคลับหลายท่านก็ถามว่าพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับก็อย่าถามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ